กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดทุกผู้ทุกคนเนาะ ตอนนี้เรากำลัง ขนข้าวหนีฝนพี่น้องฝนกำลังสิตกกันเนี่ย อีแม่เนาะเพราะว่าเช้านี้ เราเราเกี่ยวข้าวเราเกี่ยวข้าวให้หนึ่งบ่บ่แล้วซ้ำดอก เราเกี่ยวเอามือเอาย่ามมันเนาะ เกี่ยวน้อยเดียวนึงดอกพี่น้องแต่ว่าเราจะ หนีเอาหนีฝนกัน มา
โอ้ย
เบิ่งอย่าพาอย่าพาเก่งเก่งเก่ง เอามาเก่งหลายเก่งหลาย งัวมันอยากเลยเนี่ย บอกมันให้กินบ่ได้สิ ไปไป เดี๋ยวไปคนนะเพื่อนเนาะ เอารถมาเทียบมาถ้าได้ตัดหญ้าให้งัวอยู่พี่น้องเอ้ย ไปไปสิบลักเกิดช่วงนั้น สบายดีดู สิบลัก สิบลักเอ้ย สิบลัก
อันพี่รักอันพี่รัก
ลัก บอกเด้อ
อันพี่รัก
สบายดีเด้อ
สบายดี
พินกล้องมาดีๆดิพินหน้ามาดีๆสบายดีไผ
สบายดี สบายดีพ่อแม่ป่าลุง
<laughs> มึงรักกูบ่สบายดี
สบายดีป่าลุง
พินหน้ามาดีๆ
สบายดีป่าลุง
มื้อนี้สิไปไสมื้อนี้
ไม่นี่ห้าสิบไปเอากะ เขา เอาดำหน่อย
กล้าอยู่ใช่
เอาเดี๋ยว
เอาสิค้นเข่าเนาะเพราะว่าฝนมันอยากตกพี่น้อง
เอาคนไป
เนี่ยเราเกี่ยวได้ให้เดียวเนี่ยบ่แล้วซ้ำบ่สุดซ้ำพี่น้อง
พ่อลานยังเกี่ยวแต่
หืม เรายังเกี่ยวซะ เอาควายมากินหญ้าไป หามึงสิหาบมัน ไปเจ้าเสพมึงสิหาบ บ่มีหันมือกล้องแล้วจับมาเลย
มาค่ะ
วุ่นไทยว่างลุมผมมันจะดอ
บ่เดี๋ยวมันทุกข์แค่นี้ไม่ได้
ตอนนี้เขากำลังหาบข่าวนี้พ้นอยู่พี่น้อง แล่นแล่นแล่น ข่าวสุกไปอยู่กลาง ลดลงบ่ฮอดที่ เอาพละสองมัดแต่มือมืออื่นเลยเฮ็ดแนวหาบมาเด้อ มืออื่นเลยพากันเฮ็ดแนวหาบมา เกี่ยวเอามือนี้คำหนึ่งพี่น้อง
เอากับเจ้าของอยู่นี่มันบ่แจ้งเฉยเอาให้แล้วพอ
มือนี้คำหนึ่งเลยแหกไว้เนาะบ่หลายไปได้หน่อยหนึง บ่เบิดให้ซ้ำ ควายโกมัน กินอยู่ว่าต่อเผิงอันนี้ไหม
โอ้ย นี่เห็นผีแล้วเลยของเรามันว่าหยำเพิ่งเลยบ่เชื่อแล้วว่ะ มันว่าเนี่ยว่ะมันป้อนหญ้าว่าไงกันเออ
ตัดเอาบ่สิตัดเอานี่ ตัดเอาก็ตัดกันนั่นน่ะเอาขึ้นมาให้มันกิน
มีเบิดจะเนาะหายใจ
มามาสิ
ถ้ามันแห้งจะมือหนึ่งครบควบมันไข่อยู่
เนี่ย มันก็ไข่แล
เรื่องกระโดน้
วเนี่ยมันต้องทำมันจะทำในวันน้ำแห้งก็ไหว
หือ
มันไม่ได้คือมันอย่างนี้จ้ะ
สามมื้อก็บ่แห้งเด้อคันเอา
อันนี้มันแห้งก็
เกี่ยวไว้มือละไห้ซะจึงเก็บง่ายเนาะ
ปั้นน้ำเนี่ยตากสะน้ำนี่ก็บ่โพเขา
หรือกินพลังหมาบ่จริง
เห็นบ่ปั้นตะกี้ว่ามันหลายแบบ
รัก มึงอย่าไปเอาเด้อทางงานบ่แย่งไผ่ เด้บ่แย่งไผ่สิครบ เอาเพียง
มาเอาอยู่พี่ หมุดแดงไพ่สิกัดมึง
ย่างมาไงสิ ไปหามังก็หามังก็แค่นี้
ไปยังไปเอาอยู่เลยเถอะเบิ่ง
บ่แย่งไผ่ มันสิครบมึงไงอยู่หั่นไงมาเอาพี่
ข้ามั่งอยู่ในกับข้าวอยู่เลย
เอาไปโลด ขมันบ่มีแล้วเอาเมื่อโลด
คนลาวก็อยู่หั่น ก็มีแต่ปืนลาวกันโอ้ย คนลาว
มันก็เป็นอันนั้นดีอยู่มันยังเยอะมันยังเยอะลีบใช่ไหม
อาหารบ่พอมันเลย
พังแง่เว้านะ
ธรรมดามันได้เบิดคุณน้อยใช่ไหม มันรีบมันก็ลายได้นะ
ยังเนี่ยไม่ดี
มันเชื่อเธอดีอยู่
ก็มันเนี่ย ไปที่จังก็เว้าเพียงไทย
มันบ่ได้ฉีดยาใส่อีก ใส่แต่ครับ ดำแล้วก็แล้วนี่
มาขยะไหนยับไปฝุ่นแง่
จึงได้คืนเราจะว่าเราว่าเขาแล้วนี่
ใช่
เฮ็ดพันธุ์เนาะ
อืม
มันบ่งามเลย หญ้าเด้เลย
เจอทางล่างมันหนักทางล่าง
มาขยะยับคือ
พอดีอันนั้น
เฮ็ดได้เม็ดบ่ปานนั้นน่ะแม่ เฮ็ดค่าหน้า เฮ็ดหน้าบ่มั่นใจเลย เฮ็ดไปหลายก็ยัน
ไป
เฮ็ดไปหลายก็
เอามาเชิญหน้าเนี่ยหมัดหนึ่ง
ว่ามันหลายนี่
นี่นะทางล่างเนี่ยมาเชิญทางหน้า
กินแล้วมันบ่เว้าติ
ก็
คู่มือคู่มือ
ยับไปยับมา ทางนี้เบิดทางเราทางงานทางหนาวอยู่
บ่
อืม
มีแบ่งครึ่งไว้ทีแรกเบิ่งมาแล้ว แบ่งให้เนาะอย่างน้อยเดียว
วางบนด้านไผ่ครับเอ้ยยังไง
ซอแลบซอแลบ ไอ เดีย น้องบ่เบิดจำ
có được có thằng nhà phải phải hàng ngày có mình sẽ cô nha
เป่าไอ้หนอ บ่
họ cô là cái căng thường quanh cái cặp quanh có khỏe có gù như vậy mình kiếm thường ngàn gì à
โอ้พี่น้องเว้ย หาบเก่านี่ฝนฝนที่ตกห่ำ โอ้ เขากำลังเกี่ยวสาวนี่เฮ็ดเป็นกรรมแบบบ่ได้เฮ็ดเป็นพร แม่มาบ่มากินไก่อยู่นี่แม่ แม่นเด้อ หนักพี่น้องนะ ได้น้อยเดียวหนึ่งครับ
เจ้าเหยียบเงี้ยของข่อย
เออให้เลยเนาะ
เจ้าเหยียบมาถึงมาเออ
บ่มัดเลยก็
เกี่ยวแล้วกับเมื่อนะเว้ย เฮ้ยจะน่าตอนแล้วจะน่าสูงจะน่าสิลงมาหามา
เอ็นฟันตัวนึงตัวเล็กนั่นนั่น
ว่ามันจะโยก ว่ามันจะโยกสิพายไปเลยเด้อ พายหมดเลย ของเจ้าปานทางลงทางทางนี้ ลงมาขอ
ผี ผีผีควาย
มา ผมก็ทำให้เจ้าอยากมาเห็น เอ๊ะเบิ้ง ถ่ายไปเลย ถ่ายเลยก่อน ถ่ายเบิ่งเบิ่งอีเลิศนะถ่ายบรรยากาศ ภาคไปนำเนี่ย ว้าวไปนำเนี่ย ตอนนี้เขาก็มาฮอดเที่ยงแล้ว
เช้าลงเหรอ
หึ
เช้าลงแล้ว
แบบ มันไปโฟกัสหยังถึงลุมมันก็บ่โฟกัสมึง
หืม
นี่แหละพี่น้องเอ้ยเราก็จะค้นลงแล้วนี่ แก่มาน้อยเดียวนึงเกี่ยวเอามือเอาย่ามไม่ใช่พี่น้องเนาะ
แก่เอาใกล้ตก
บ่บ่บ่เฮ็ดอ่ะ ตอนนี้เราก็ขึ้นมาฮอดเที่ยงแล้ว
มาปัดนี่เองสิปูแย่งเลยนี่
มื้อเดียวนึงพี่น้องขึ้นมาหน่อยเดียวนึงตากไว้เลยยังไหม ปูแยงอะไรก็ตากไว้ทั้งหมด
สิเป็นหยังตรงนั้นจะไม่ได้ เอาออกเลยใหม่ตัวนี้
นี่แหละพี่น้องมื้อนี้ก็บ่ได้มีหยังหลายเนาะคลิปนี้ก็จะขอลาพี่ลาน้องไปเพียงเท่านี้คลิปหน้าพบกันใหม่นะพี่น้องเอ้ย ฮ้อนกันนะบ๊ายบายกล่าวคำว่าสบายดีสวัสดีครับ